หวังซินหยูนักหวดเต็ง 3 จากจีนออกแรงหวด 3 เซตก่อนเอาชนะยูเลียปูตินเซวาเต็ง 7 จากคาซัคสถาน 2-1 เซตตีตั๋วเข้าสู่รอบตัดเชือกศึกเทนนิสใหญ่รายการ Thailand Open 2024 Presented by EA ที่อารีนาหัวหิน การแข่งขันเทนนิสหญิง WTA 250 รายการ Thailand Open 2024 Presented by EA ชิงเงินรางวัลรวมสูงถึง 267,082 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณเกือบ 10 ล้านบาทที่อารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อ 2 กุมภาพันธ์ 67 ในประเภทหญิงเดี่ยวเป็นการชิงชัยรอบก่อนรองชนะเลิศ 8 คนสุดท้าย คู่ที่น่าสนใจเป็นการดวลกันระหว่าง 2 นักหวดมือวางของทัวร์นาเมนต์โดยหวังซินหยูนักเทนนิสสาวจีนวัย 22 ปีมืออันดับ 40 ของโลก และมือวางอันดับ 3 ของรายการลงสนามเจอกับยูเลียปูตินเซวาวัย 29 ปีจากคาซัคสถานมืออันดับ 70 ของโลก และมือวางอันดับ 7 ของรายการ สถิติการเจอกันของคู่นี้เคยพบกันมาก่อน 2 ครั้งซึ่งเป็นทางด้านของหวังซินหยูคว้าชัยชนะรวดทั้ง 2 ครั้งทั้งรายการคือที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2023 ชนะได้ 2-1 เซตและรายการที่โอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์เมื่อเดือนมกราคม 2024 ชนะไปได้ 2 เซตรวด แมตช์นี้ในเซตแรกเป็นหวังซินหยูที่ออกสตาร์ทหวดได้อย่างร้อนแรงเบรกเสิร์ฟปิดเซตชนะได้ 6-1 จากนั้นเซต 2 ยูเลียปูตินเซวารวบรวมสมาธิกลับมาหวดใหม่เอาชนะได้บ้าง 6-3 ส่งผลให้เสมอกัน 1-1 เซตต้องดวลเซต 3 เพื่อตัดสินปรากฏว่าเป็นหวังซินหยูที่หวดเฉียบคมกว่าเอาชนะไป 6-3 ทำให้ชนะไป 2-1 เซต 6-1 3-6 และ 6-3 ใช้เวลาการแข่งขัน 2 ชั่วโมง 12 นาทีผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างไดอาน่าชไนเดอร์นักหวดดาวรุ่งวัย 19 ปีมืออันดับ 108 ของโลกหรือดานมากันฟี่วัย 25 ปีจากฮังการีมืออันดับ 137 ของโลก